ออมความรู้ ออมวิชา ออมปัญญา ormschool
ต่อด้วยข้อ 98 นะครับ Dave go to church Sundays นะครับ He usually come back home นะครับ night นะครับ ข้อนี้ก็จะเห็นว่าพี่กำลังจะ เล่นเรื่องประเด็นอะไร พี่กำลังเล่นเรื่อง preposition ที่เกี่ยวข้องกับเวลานั่นเองนะครับ ซึ่ง preposition ที่เล่นกับเวลาเนี่ยมีกี่ตัวครับ มีหลักๆ 3 ตัวคือ in on at นะครับ in on at in ใช้กับอะไรครับ in ใช้กับช่วงเวลาที่เป็นช่วงเวลาที่เป็นไง เป็นช่วงเวลาอย่างเช่นเป็นปี year 1998 เป็นเดือน January นะครับ หรือเป็นฤดูกาล winter อะไรอย่างนี้ หรืออาจจะเป็นช่วงเวลาที่ชัดเจนอย่างเช่น in 5 minutes time อะไรเงี้ย เป็นช่วงเวลาแบบเนี้ย สามอันนี้ใช้ in นะครับ อันนี้ใช้ in ต่อไป on on ใช้กับกรณีไหนครับ on ใช้กับเป็นวันนะครับ เป็นวัน ไม่ว่าจะเป็น Monday นะครับ หรือเป็นวันที่อย่างเช่น อะไร อย่างเช่น 13 May วัน 13 พฤษภานะครับ หรืออาจจะเป็นวันสำคัญอย่างเช่น Christmas Day Christmas Day นะครับ at ใช้กับอะไรครับ at ใช้กับจุดเวลา นะครับ เป็นจุดเวลาอย่างเช่น เป็นเวลาชัดเจน อย่างนี้ นะครับ at 1 o'clock อะไรเงี้ย หรือ at 13 อะไรเงี้ยนะครับ ส่วนใหญ่หรือ 1 p.m. อะไรเงี้ย 1 p.m. นะครับ หรืออาจจะเป็นจุดเวลาอาจจะเป็นแบบเทศกาลนะครับ เป็นจุดเวลา อย่างเช่น at Christmas หรืออาจจะเป็นพวก midnight นะครับ หรือ the weekend บางคนอาจจะเถียงว่าเฮ้ยสุด weekend แปลว่าสุดสัปดาห์ สุดสัปดาห์มันก็มี2วันไม่ใช่เหรอเป็นช่วงเวลา อันนี้เป็นฝรั่งครับ ฝรั่งเขาถือว่าใช้ at นะครับ เมื่อเป็นสำนวน หรือ at the moment อ่ะ moment เป็นจุดเวลาแล้วชัดเจน แล้วก็มี at night นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่พี่อยากจะเพิ่มนะครับสำหรับถ้าเป็น in นะครับ ก็จะมีเพิ่มอีกตัวคือพวก morning นะครับ morning in the morning in the afternoon in the evening ด้วยนะครับ โอเคเนาะ แล้วก็เพิ่มไปอีกพวก แล้วก็เพิ่มอีกหน่อยก็คือ in เนี่ยมีใช้ในกรณีอีกกรณีคือ ภายในเวลาด้วยนะครับ ภายในเวลาด้วยอย่างเช่น ถ้าจะบอกว่า รถไฟนะครับจะออกในอีก 5 นาทีนะครับรถไฟจะออกในอีก 5 นาที น้องสามารถเขียนได้ว่า The train นะครับ leave นะครับ in 5 minutes ก็ได้ครับ เป็นตัวอย่างที่มีในหนังสือด้วยนะครับ The train leaves in 5 minutes ก็จะแปลว่า รถไฟนะครับจะออกในอีก 5 นาทีนะครับจะใช้ in พูดถึงเวลาในกรณีนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ มาดูข้อ 98 นะครับ มาดูเราก็จะเห็น เราก็มาดูกัน ในกรณีเป็น Sundays ครับ Sundays เติม s แบบนี้แปลว่าทุกๆวันนะครับ ทุกๆวันอาทิตย์ แต่มันก็ยังเป็นวันอยู่ครับ ซึ่งในกรณีนี้ควรใช้ in on หรือ at ครับ ควรจะใช้ on นะครับ เพราะฉะนั้นข้อไหนที่อันแรกไม่ใช่ on ตัดทิ้งเลย นั่นคือข้อ C และข้อ D dog นะครับ ตัดทิ้งเลย He usually come back home night นะครับ preposition ตัวไหนใช้กับ night ครับ at night นะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ A ชัดเจนนะครับข้อ A ชัดเจน เป็น at night นะครับ แปลก็จะเป็น Dave go to church on Sundays. Dave ไปโบสถ์ทุกๆวันอาทิตย์นะครับ He usually comes back home at night นะครับ เขามักจะกลับมาบ้านตอนกลางคืนเสมอเลยนะครับ โอเคครับ จบไปสำหรับข้อ 98 นะครับ